สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆที่รักเครื่องเสียงทุกท่านนะครับวันนี้วันที่ สิบสาม ตุลาสองห้าหกสาม นะครับ วันนี้เป็นวันอังคารนะครับผม ก็มี สินค้าเข้ามานะครับผม หลายรายการนะครับมี mix กับ cross นะครับผมวันนี้มี mix กับ cross นะครับ มี mix เข้ามาสามตัวนะครับผมแล้วก็ cross อีกสองตัวนะครับมี cross สองทางแล้วก็สามทางนะครับ อย่างละตัวนะครับผม เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ mix นะครับผมเป็น mix ของ ตัวแรกจะเป็น mix ของ เอ็น พี อี นะครับผมเป็นรุ่น เอ็ม ที สี่ศูนย์สอง ดี นะครับ เอ็ม ที สี่ศูนย์สอง ดี นะครับผม ตัวนี้มีสี่ช่อง mono นะครับ มีสี่ช่อง mono มีสองสเตอร์นะครับผม ตัวนี้จะเป็น เอฟเฟกจะเป็นดิจิตอลดี delay นะครับผมจะเป็น จะเป็น digital delay นะครับจะเป็นเอฟเฟกผสม Echo นะครับผม เอฟเฟกจะออกไปแนว Echo นะครับ ตัว เอ็น พี ตัวนี้ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทรวมส่งนะครับผม หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทรวมส่งนะครับผมตัวนี้สภาพใหม่นะครับ ตัวนี้สภาพใหม่นะครับผม สภาพใหม่นะครับ เสียงก็พอใช้ได้นะครับผมก็มี ตัว digital Echo แถมให้นะครับข้างบนจะเป็นเอฟเฟกนะครับผม ใช้ผสมกันนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มจาก ช่องที่หนึ่งนะครับผม เดี๋ยวจะ test ให้ทีละช่องนะครับเริ่มจากช่องที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนเพลงแป๊บหนึ่งนะครับผม ช่องที่หนึ่งนะครับ แรงนะครับผมสไลด์แค่ นิดเดียวนะครับเสียงก็พุ่งนะครับผม ช่องที่สองนะครับ ช่องที่สองนะครับผม ช่องที่สาม ช่องที่สี่นะครับ ช่องที่ห้าหกจะเป็นช่องสเตอร์นะครับผมสเตอร์ก็จะเป็นแยกซ้ายขวานะครับ ช่องสเตอร์จะเบานิดนึงนะครับผมเพราะว่าเป็นแยกซ้ายขวานะครับ เจ็ดแปดนะครับผม ตัวนี้สภาพใหม่นะครับผมสไลด์ยังใหม่ทุกตัวนะครับ เดี๋ยวจะลองตัว เอฟเฟกต์ให้นะครับผม ลืมไปนะครับผมเวลาเปิดเอฟเฟกต์ ต้องกดปุ่มด้วยนะครับ เราจะเปิดเอฟเฟกต์ตัวไหนแล้วก็จะเปิดเอฟเฟกต์ช่องไหนแล้วก็กดช่องช่องนั้นนะครับผม จะมีปุ่มนะครับจะเขียนว่าเอฟเฟกต์นะครับผม กดลงไปนะครับ จะเป็นเอฟเฟกต์กึ่งกึ่ง Echo นะครับผมจะเป็น reverb กึ่งกึ่ง Echo นะครับ จะมีสองปุ่มนะครับผมปรับได้นะครับจะเอา Echo มาก Echo น้อยนะครับผม ตัวนี้จะเป็น manual นะครับให้เราปรับเอานะครับ ตัวนี้ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผมตัว เอ็น พี อี นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผมเก็บเงินปลายทางบวกอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับ ตัว เอ็น พี อี นะครับผมสภาพใหม่นะครับเป็นของ Thailand นะครับผม ตัวนี้สภาพใหม่นะครับ รุ่นนี้น่าจะเลิกผลิตไปแล้วนะครับผมตัวรุ่น เอ็น พี อี นะครับ ตัวที่สอง เป็น mix ของ Audio Craft นะครับผม Audio Craft ตัวนี้ก็จะเป็น แบรนด์ของประดิษฐ์นะครับผมพี่น้องกันนะครับ Audio Craft นะครับผม เสียบช่อง เสียบช่อง main out นะครับผมไปเข้า อี คิว เข้า cross นะครับเสียบสองช่องนี้นะครับผม ช่องที่เป็นตัวอย่างนะครับ สองช่องนี้นะครับ ไปเข้า อี คิว เข้า cross นะครับผม เดี๋ยวลืมลืมบอกไปนะครับตัว เอ็น พี อี เอ็น พี อี รู in out จะเป็น jack phone นะครับผม จะเป็น jack phone นะครับ ช่องไมค์จะอยู่ด้านล่างนะครับผมช่องไมค์ก็จะเป็น jack phone เหมือนกันนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับผม ตัวช่องไลน์จะอยู่ด้านบนนะครับ ช่องไลน์จะสัญญาณจะดังเบากว่านะครับผม ก็คือเขาจะออกแบบมาอย่างนี้นะครับ mix ไม่ได้เสียนะครับผม เป็น mix ทุกรุ่นทุกตัวนะครับ ช่องไลน์จะเบากว่าช่องไมค์นะครับ ช่องไมค์สัญญาณจะแรงกว่านะครับ เพราะว่าใช้กับไมค์นะครับผม สัญญาณไมค์จะเบานะครับ เขาก็เลยออกแบบมาให้ใช้ช่องไมค์นะครับผม ช่องไลน์ก็สัญญาณจะ drop ลงนะครับ ช่องไลน์สัญญาณจะ drop ลงนะครับผม เสียบช่องไลน์ให้กดปุ่มลงนะครับ จะมีปุ่มเล็กๆด้านบนนะครับผม ถ้าเสียบช่องไลน์ให้กดปุ่มลงนะครับ ถ้าเสียบช่องไมค์ให้กดให้กดปุ่มขึ้นนะครับผมสำหรับตัวของ เอ็น พี อี นะครับ ตัว Main Out จะอยู่ด้านขวาสุดนะครับผม ไปเข้า อี คิว เข้า cross นะครับ สองช่องนี้นะครับผม ด้านขวาสุดนะครับ ตัว Audio ครับ Audio ครับ ตัวนี้จะมีจะมีช่องไมค์นะครับผม ตัวนี้ช่องไลน์จะไม่มีนะครับ จะมีเฉพาะช่องไมค์นะครับผม ตัวนี้ใช้ใช้กับไมค์อย่างเดียวนะครับ <laughs> สัญญาณจะใช้กับคอมกับโทรศัพท์ก็ได้นะครับผม แต่ว่าต้องต้องคุมสัญญาณดีๆนะครับผม เพราะว่าช่องช่องไมค์สัญญาณจะแรงมากนะครับ Audio ครับจะมี แปด ช่องโมโนนะครับผม ตอนนี้จะมีช่องเยอะมานิดนึงนะครับ แล้วก็มีอีกสอง สองสเตอร์นะครับผม สเตอร์แรกสเตอร์ที่สองนะครับ ช่องสเตอร์จะเป็นแจ็ค เอ็กซ์ แอล ไอ แจ็คดอกบัวนะครับผม แจ็ค อาร์ ซี เอ นะครับ แจ็คดอกบัวนะครับผม ถ้าเปิดคอมเปิด เปิด sound เปิดคอมก็ให้เสียบช่องไลน์นะครับ จะเป็นแจ็คดอกบัวนะครับผม สัญญาณจะ drop ลงนะครับ สัญญาณจะ drop ลงนะครับผม ตัว Craft Audio ไม่เจอรุ่น โอ้รุ่นอยู่ทางซ้ายนะครับ รุ่นอยู่ซ้ายสุดนะครับผม เป็นรุ่น อาร์ ดับเบิลยู นะครับผม อาร์ ดับเบิลยู หนึ่งสองสอง อาร์ ดับเบิลยู หนึ่งสองสอง นะครับผม อาร์ ดับเบิลยู หนึ่งสองสอง นะครับ ตัวนี้ราคา ราคารวมส่งนะครับผม ราคารวมส่ง หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ ราคารวมส่ง หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับผม เก็บเงินปลายทางบวกอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับ ตัว Audio Craft นะครับผม Audio Craft นะครับ ตัวนี้ก็ใช้กับเครื่องไฟดีมากนะครับผม เสียงหนาดีนะครับ เดี๋ยวจะ test ให้นะครับผม ช่องที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวลืมลืมเปิด ลืมเปิด power นะครับผม พอดีเมื่อกี้ย้ายสายก็เลยปิด volume ไว้นะครับ เอาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับผมช่องที่สองนะครับผม ช่องที่สองนะครับ ช่องที่สามนะครับผม ช่องที่สี่นะครับ ช่องที่ห้านะครับผม ช่องที่หกนะครับ ช่องที่เจ็ดนะครับผม ช่องที่แปดนะครับ ตัวนี้ลองได้แค่ช่องที่แปดนะครับผมแจ็ค ช่องสเตอร์ลองไม่ได้นะครับไม่มีแจ็ค อาร์ ซี เอ นะครับผม ตัวนี้สภาพอาจจะไม่สวยนะครับสภาพภายนอกอาจจะดูเก่านิดนึงนะครับผม แต่เสียงดีนะครับเสียงหนาดีนะครับ ตัวนี้ก็จะมี ไม่แน่ใจว่ามีเอฟเฟกต์หรือเปล่านะครับ ผมก็เพิ่งลองนะครับผมเดี๋ยวจะหาเอฟเฟกต์นะครับผม ตัวนี้เอฟเฟกต์จะเป็นกึ่งๆ Echo นะครับผม จะเรียกว่า Echo ก็ได้นะครับตัวตัว Audio Craft นะครับผมจะเป็น Echo นะครับ จะเป็น Echo นะครับผม ก็ยังดีนะครับยังมียังมี Echo แถมให้นะครับผม ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทรวมส่งนะครับผมรับเอง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ รวมส่ง หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับผมเก็บเงินปลายทางบวกอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับ ค่าส่งกับค่าเก็บเงินปลายทางคนละส่วนกันนะครับผม ค่าส่งต่างหากค่าเก็บเงินต่างหากนะครับมีมีสอง มีสองอย่างนะครับผมบางทีลูกค้าอาจไม่เข้าใจนะครับ จะมีค่าเก็บเงินกับค่า ค่าส่งนะครับ จะเป็นคนละส่วนกันนะครับ ถ้าเก็บเงินก็จะบวกอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับ ถ้าลูกค้าโอนเงินมาก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับผม ถ้าเก็บเงินปลายทางก็ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ตัวต่อไปเป็น mix นะครับผมเป็น mix ตัวนี้เป็นของ Yamaha นะครับ เป็นของ Yamaha เอ็ม จี เอ็ม จี หนึ่งหกหก ซี เอ็กซ์ นะครับผม ตัวนี้มีคอมเพรสเซอร์นะครับผมมีคอมเพรสเซอร์อยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีคอมเพรสเซอร์อยู่หกช่องนะครับผมตัวนี้มี มีอยู่แปดช่องไมค์เออแปดช่อง mono นะครับผม แปดช่อง mono นะครับ เก้าสิบ สิบช่องไมค์นะครับผม แล้วก็มีสเตอร์อีกรวมสเตอร์ด้วยมีทั้งหมดเป็นสิบหกนะครับผม รวมสเตอร์นะครับมีเอฟเฟกต์นะครับผมตัวนี้เป็นเอฟเฟกต์แท้ของ Yamaha นะครับ ราคา เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับผม เจ็ดพันเก้าร้อย รวมส่งนะครับตัว mix Yamaha นะครับผม ตัวนี้เป็นของแท้นะครับ ตัวนี้เป็นของแท้ Made in Indonesia นะครับผมเป็นของแท้นะครับ ของแท้ตัวหนังสือจะปั๊มนูนนะครับผมจะปั๊มนูนนะครับ รูปไปจะมีจะมีตัวหนังสือนูนๆนะครับผม ข้างล่างจะเป็น Made in Indonesia นะครับ ตัวนี้ราคา เจ็ดพันเก้าร้อย รวมส่งนะครับผม รับ รับเอง เจ็ดพันเจ็ดร้อย นะครับ มีเอฟเฟกต์นะครับผม ตัวยามาฮ่าเสียงดีนะครับ ดูหม้อแปลงนะผมหม้อแปลงอาจจะแตกนิดนึงนะครับ ตัวนี้หม้อแปลงไม่แท้นะครับผมเป็นหม้อแปลงเป็นยามาฮ่าเทียมนะครับ ยามาฮ่าเทียมหม้อแปลงจะเป็นครีบๆนะครับผม ถ้าหม้อแปลงแท้จะเป็นเรียบนะครับ ตัวนี้ก็ราคาไม่แพงนะครับผมราคา เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ ไม่มีจีไม่ฮัมนะครับผมเสียงดีเหมือนกันนะครับ ตัวเครื่องเป็นของแท้นะครับผมเดี๋ยวจะย้ายสายสัญญาณแป๊บนึงนะครับผม ตัว Yamaha หนึ่งหกหก ซี เอ็กซ์ นะครับผมจะมีอยู่สองกรุ๊ปนะครับ ใช้งานได้สองกรุ๊ปนะครับผม มี มีสองกรุ๊ปมีสองออกนะครับ ก็ ตัวนี้ มีเอฟเฟกต์นะครับผมเอฟเฟกต์เป็นเอฟเฟกต์แท้นะครับ แล้วก็มีคอมเพรสเซอร์นะครับผมมีคอมเพรสเซอร์อยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ ไฟ phantom ก็จะมีหนึ่งถึงสิบสองนะครับผม ไฟ phantom นะครับถ้าเราใช้ ไมค์ธรรมดาเราไม่ต้องกดนะครับผมถ้ากดเดี๋ยวย้อนเข้าตัว mix พังนะครับ ไอ ซี จะพังนะครับผม เราไม่ต้องกดนะครับ ถ้าถ้ากดมันจะไฟแดงจะขึ้นอย่างนี้นะครับผม ให้กดออกนะครับให้ไฟดับนะครับ ไว้ใช้เฉพาะไมค์คอนเดนเซอร์นะครับผม ถ้าไมค์ธรรมดามาเสียบเดี๋ยวจะตีย้อนเข้าตัว mix นะครับผมพังนะครับ จะ test ให้นะครับผมช่องหนึ่งนะครับช่องแรกนะครับผม ช่องไลน์สัญญาณจะเบานะครับผมเป็น mix เป็นทุกรุ่นนะครับ ไม่ใช่ mix ไม่ได้เสียนะครับผมช่องไมค์จะเสียงจะดังนะครับ ช่องไลน์เสียงจะเบานะครับผมต้องเพิ่ม gain นะครับ ถ้าอยากให้สัญญาณมาดีๆก็ต้องเพิ่ม gain นิดนึงนะครับผมอย่าเพิ่มมากนะครับ เพิ่มประมาณบ่าย ไม่ใช่บ่ายนะครับผมเพิ่มประมาณ ประมาณเก้าโมงสิบโมงนะครับผม ช่องที่สองนะครับ ช่องที่สามนะครับผม ช่องที่สี่นะครับ ช่องที่ห้านะครับผม ช่องที่ห้านะครับ ช่องที่หก ช่องที่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผม พอดี อี คิว ไม่แฟดนะครับเดี๋ยวตั้งแฟดไว้ก่อนนะครับผม ช่องที่เจ็ด ช่องที่แปด ช่องที่เก้า ช่องที่สิบ ช่องที่สิบเอ็ด ไม่ใช่ <laughs> สเตอร์นะครับผมเป็นช่องที่สเตอร์แล้วนะครับสเตอร์สิบสาม สิบสี่นะครับผม สเตอร์สุดท้ายนะครับสเตอร์สุดท้ายนะครับผมสิบห้า สิบหกนะครับ เดี๋ยวจะ test เอฟเฟกต์นะครับผม ใช้งานได้ทุกโปรแกรมนะครับผมเอฟเฟกต์นะครับเสียงดีนะครับผมเป็นเอฟเฟกต์ของ Yamaha นะครับ Yamaha นี่ยอมรับเรื่องเอฟเฟกต์นะครับผม ราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาทรวมส่งนะครับผมเก็บเงินปลายทางบวกอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับ เป็นค่าเก็บเงินของพนักงานนะครับผม เป็นเป็นค่าฝากเก็บเงินนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูด้านล่างนะครับผม ตัว body ยังยังเดิมยังยังไม่แตกนะครับผมเป็นเป็นพลาสติกนะครับ รุ่นนี้จะเป็นพลาสติกนะครับผมแต่ว่าก็ยัง ยังไม่มีรอยร้าวนะครับ ข้างล่างอาจจะมีรอย ขูดนิดนึงนะครับผมรอยโดนถูกระแหลกนะครับ เป็นของแท้นะครับผมใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวขอไปปิด power แป๊บหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวอาจจะมีเสียงตุ๊บๆตับๆนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับผมเป็นคอร์สนะครับ มาต่อที่คอร์สนะครับผมเป็นคอร์สของ เอ็น ที เอส นะครับ เอ็น ที เอส ก็ ใช้ได้นะครับผม อะไรใช้ได้อยู่นะครับราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย รวมส่งนะครับผม เป็นคอร์สสองทางนะครับ เป็นรุ่น สองสองสาม เอ็กซ์ เอส นะครับผมตัวนี้ก็เป็นสองทางนะครับสามทาง mono นะครับผม ข้างหลังก็จะเป็นแจ็ค เป็นแจ็ค เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ ปุ่มนะครับผมปุ่มกดให้กดออกให้หมดนะครับเวลาเราใช้งานสเตอร์นะครับผม ถ้าเราใช้สเตอร์นะครับ คอตัวที่สองคอตัวที่สองจะเป็นของ เอ ซี เอ็ม นะครับผมเป็นของ ตัวนี้น่าจะเป็นของนอกนะครับผมไม่แน่ใจว่าผลิตที่ไหนนะครับ เป็น เอ ซี เอ็ม นะครับผมเป็นรุ่น ซี เอ สี่สามสอง นะครับผม ตัวนี้เป็นสามทางนะครับ สามทางได้กดสองทางได้นะครับผมใช้เป็นสองทางได้นะครับ กดเล่นสามทางสองทางได้นะครับผม ตัวนี้ก็จะเหมือนจะเหมือนกับตัวสองทางนะครับผมเวลาใช้ก็ให้ให้กดออกให้หมดนะครับ อย่ากดเข้านะครับผม ตัวนี้หนักนิดนึงนะครับมีน้ำหนักนะครับผม หม้อแปลงน่าจะใหญ่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแจ็ค เอ็กซ์ แอล อาร์ เหมือนกันนะครับผม ตัวนี้ซื้อใหม่ ห้าพัน กว่าบาทนะครับ ราคาราคาแพงเหมือนกันนะครับผม ตัวนี้ขาย สองพันห้าร้อย นะครับ สองพันห้าร้อย นะครับผมเก็บเงินปลายทางบวกอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับผม ตัวนี้ตัวความถี่โลกับความถี่กลางอาจจะสลับกันนะครับผม อาจจะสลับกับตัว คอทั่วไปนะครับผม อาจจะอยู่คนละตำแหน่งกันนะครับ พี่ๆเพื่อนๆต้องต้องดูด้วยนะครับผม ตัวแรกน่าจะเป็นตัวแรกจะเป็น low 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 กลางนะครับผม ตัวตัวความถี่แรกนะครับผมที่นิ้วชี้อยู่นะครับ ตัวแรกตัวปุ่ม volume แรกจะเป็น gain นะครับผม volume ที่สองจะเป็นความถี่ low กลางนะครับผม volume ที่สามจะเป็น กลางกับแหลมนะครับ ตัวที่สี่จะเป็น ตัวนี้จะเป็น delay นะครับผม จะเป็น delay low นะครับ delay low นะครับผม ตัวนี้เพิ่ม delay low เข้ามานะครับ ตัวที่ตัวต่อไปตัวที่ห้านะครับผม ตัวนี้จะเป็น volume volume sub นะครับผม volume bass นะครับ ก็จะไล่ไปนะครับ sub กลางแหลมนะครับผม แยกฝั่ง A นะ A กับ B นะครับผม ก็เหมือนกันนะครับ ฝั่ง A ฝั่ง B นะครับผม แยกซ้ายขวานะครับ ราคา สองพันห้าร้อย นะครับผม สองพันห้าร้อย รวมส่งนะครับ เก็บเงินปลายทางบวกอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับผม ชิ้นต่อไปเดี๋ยวจะมาวันหลังนะครับผม มี มี mix ใหญ่เข้ามาตัวหนึ่งนะครับผม เป็นของ Soundcraft นะครับ ตัวนี้ Soundcraft ของ อังกฤษนะครับผม ตัวนี้จะเป็น Spirit Live โฟร์ ทู นะครับผม จะเป็นรุ่นสองนะครับ Live โฟร์ ทู สอง นะครับผม ตัวนี้ก็จะมีลูกเล่นเพิ่มเข้ามาจาก Live โฟร์ ทู Live โฟร์ ธรรมดานะครับ เดี๋ยววันหลังจะมาทำคลิปให้นะครับผม ตัวนี้นะครับ มี มีทั้งหมดกี่ไมค์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก มี สิบหก ช่องไมค์นะครับผม แล้วก็สองสเตอร์นะครับ สองสเตอร์มีสีครบนะครับผม เดี๋ยวขอเช็คสภาพก่อนนะครับ ยังไม่ได้ลองนะครับผม ของเพิ่งเข้านะครับ ถ้าใช้ได้ก็จะมาลงนะครับผม ถ้าใช้ไม่ได้ก็ ไม่ลงนะครับ วันนี้ก็มีเข้ามา ก็มี mix กับ cross นะครับผม พี่ๆเพื่อนๆหาก็ โทรมาสอบถามกันได้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สอง หนึ่ง นะครับผม โทรมาสอบถามกันนะครับ ร้านเครื่องเสียงสุทินซาวอยู่อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะครับผม ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาเยี่ยมกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ